ทางปะ บ้านอยู่บ้านแพงนะเจ้า โอ้
ดอกงามนะ
ดอกกำลังสวยเลยน่ะ เปาะเปาะเปาะ เนื้อหันจีนเห็น เพ่เพ่เพ่ โอ้นี่ไป สวัสดีเจ้า อยู่กับแพรฮักบ้านนาเจ้านี่เราเจอกันบรรยากาศ กลางป่าแล้วเจ้าวันนี้แพงอยู่บนอ่างเก็บน้ำเนาะบ้านแพงเองนะเจ้าก็วันนี้จะพามาหาเห็ดนะเจ้าเนาะบนภูหลังบ้านนี่แหละนะเข้าไปในภูในดอยเนี่ยจะได้กระลุ่นเจอกันกับแพงเจ้าว่าวันนี้เราจะมาหรือเปล่านะเจ้าปะ เนาะ แพงมาเจออันนี้จ้าลูกนี่ แพงมีความรู้สึกเหมือนแพงเป็นละอ่อน แล้วแพงเคยกินเจ้า มันกินได้ก็เจ้าพี่น้อง ไผ่ไผ่มูจักคอมเมนต์มาได้เด้อ เนี่ยเดี๋ยวแดงหม้อเหมาะ มันจะหวานเนาะ เนาะเป็นปุกเป็นปุกเนี่ย
เหมือนเหมือนกับเหมือนกับ ตั้งในมันจะมีเม็ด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 ก่อนถ้าแต่มาพิษนะ
แต่นี่มันเหมือนกับมัน มันแบบแก่เดี๋ยวนะ
มันบ่สุกเลยเนาะ นี่ก็
พี่ว่าใจนะ
แห่แม่นแล้วตั้งในไม่มีเม็ดเม็ดอยู่เขาเคยกินอยู่
แต่ต้องดูว่ามันจะ ล้ำก่อนอะ ต้องพอเถอะ มันคืออย่างเจ้าไปน้องคอมเมนต์มาเด้อ มันคือลูกอย่างมันกินได้ก่อน
แต่แต่เคยกินนะละอ่อนนะแบบเป็นเม็ดเป็นเม็ด
ไหนก่อนละเหมือนก็ก็กินเนาะ ไปจิ้มมา ส้ม มันเขามันซุกเถี่ย บะขมนะส้ม อืมส้มอยู่ ถ้าซุกก็อาจจะล้ำก็ได้นะ
แต่หัวเป็นจืดอย่าง
ซุกมาอาจจะหวาน
มีเยอะเลยนะแต่มี
กินได้หรือเปล่าบอกว่าแพงจิ้มไหมล่ะ แต่คิดว่ากินได้ เนาะ
นี่ เขาเก็บเก็บหมด
มีน้ำแป้งเจ้า อืม
เฮ็ด
น้ำแป้ง ที่การอาจจะบ่ได้
<laughs> เขามาก่อนนะ
แป้งนั่นแหละแต่ว่า เท่าละ โอ้มาได้ มัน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 เดี๋ยว นี่ แต่ว่าสี ได้ก็เป็นปวก ดอกนี่งามเนาะ กำลังสวยเลยแหละ ไม่เห็นก่อน นี่จ้ะ นี่ใช่ใช่ ไอ้อย่างนี้อุ้ยเฮ็ดขมิ้นเจ้า ดอกหน่อย นี่อีกไหน โอ้ดอกนั่น เน่าละ บอก นี่นี่นี่ นี่เห็นปะ สองดอกสองดอก เนี่ยดอกนี่ ดอกแข็งดีนะ ตะการ นี่จีเนาะ ได้ก็ ก่อนเนาะเฮ็ดมันหายากก็ว่าได้โอ้ยปล่อยเชื่อ
เฮ็ดหยังนะ
ว้าย พึ่ง พึ่งเข้าเจ้า ทางปะ บ้านอยู่บ้านแพงนะเจ้า โอ้
ดอกงามนะ
ดอกกำลังสวยเลยน่ะ เดี๋ยวเราลองหาหมูคนนะเผื่อมันมีนะเจ้า เนี่ยแกงหวานหวานลำเลยมันนี่นะ มันมีหมูเนาะ เฮ็ดนี่เจ้าเฮ็ดชนิดนี้แพงบอกเก็บนะเจ้าเนาะเป็นเฮ็ด เฮ็ดอันตรายเฮ็ดไม่พิษนะเจ้าเนื้อเห็นก่อนข้างบนมันจะมีแบบ เป็นเหมือนเป็นอย่างติดๆเนี่ยเห็นก่อน อะไรเนี่ย อืม แป้ง นี่แป้ง นี่บนนี้เจ้า กินได้อยู่ ดอก เนื้อหันจีนแฮม เพ่เพ่เพ่ โอ้นี่นี่ไป ข้างหลังนี่เจ้า อีกดอก หมดจ้ะ ได้ก็ล่ะ
ได้ก่ะเปื่อยก่ะ
เปื่อยมากล่างก็เละ ฮะ ดอกนี้ เห็ดอะไร อุ้ยดอกงามเหมือนเนาะ โอ้อันนี้เห็ดหาด หาดเหลือง
ใหญ่มาก
อืม ได้ก็ แดง น้องเจ้า นี่แพงเดินมาเจอเป็นโกนหน่อไม้ไหลนะเจ้าเป็นแขนงแหละแต่แพงหันเดี๋ยวแพงอาจจะเอาแขนงไปตัวนะนี่เห็นมีสามสี่แขนงก็ นี่แขนงใบใหญ่นะเจ้า นี่ เห็นแขนงหักเลยน้ำได้เขาจะได้มีแขนงกินแหมเจ้า นี่ สูง
สูง
ใช่ มันจะใช่นะ
มี
แต่ก็ ก็เป็นแมง พอ ส่วนมากมันเก่าเก่าเก่ามันตายซ้ำนะเจ้า เนี่ยมันก็เป็นรุ่นใหม่เนาะ เอาอย่างนั้นดูก่อนนะ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บโอ้ มีซ้ำ นั่นแหละ ดอกน้อยๆ โอ้ยได้ครับ เห็ดขมิ้นนะ แมงกัด ส่วนมากจะนั่นเนาะ
โดนแมงกิน
ใช่ได้ก่อนนี่ โอ้ยเปื่อยล่ำเปล่า เห็ดผึ้งจิ๋ว
ปาด ดอกงามเนี่ย
เยอะ เปาะเปาะเปาะ
ได้อยู่ได้อยู่
อืม <laughs> เอาหน่อไม้เนาะ โอ้ยหน่อหน่อย <laughs> นี่จ้ะ หน่อน้อย แขนงน้อยๆเจ้า หน่อไม้ใหญ่ นี่อีกหน่อหนึ่ง ขาวเลย กำลังออกเจ้า น่าจะได้แกงกันอยู่นะเนาะ เนี่ย ดอกนี่งามนะเจ้า ดอกนึง โอ้ ก่อนี่หลายนะเจ้าเนี่ยก่อเดียวน่ะ เนาะ โอ้พอแกงแล้วปีหวานเนาะ
พอแล้ว
แต่สภาพจะเป็นคะแนนแค่ ตุ๊บๆแกงเจ้าเหมาะแบบนี้นะ โอ้ ฮึ อืม ข้างหลัง โอ้ นั่นแหละ ดอกสวยมาก เจอเห็ดผึ้งเจ้า สองดอก เห็ดเนี่ย เปาะมุกได้อยู่นะ นะ เพาะมุกได้อยู่จ้ะ บ่ค่อยนิยมเก็บแหละ น้อยไปเนาะ แหละได้ละ เจ้าแพงมาถึงบ้านละเจ้าเนาะมาดูผลงานของแพงเจ้าเนาะนี่มาดูเห็ดก่อน ผลงานเห็ดเฮาเจ้านี่ ก็ถือว่าบ่เสียเวลานะเจ้าเนาะเห็ดได้เห็ดหลายๆชนิดนะเจ้าเนาะเห็ด อ่าเห็ดน้ำแป้งเห็ดผึ้งนะเจ้าแล้วก็เห็ดอันนี้แม่พ่อเห็ดอย่างนี้ เห็ดมันปู
เห็ดดอกหมอก
เห็ดดอกหมอกกะ เห็ดดอกหมอกไอ้นะแพงเห็นว่าแพงมันน่าจะกินได้แพงก็ลองเก็บมานะเจ้าเนาะแต่ว่าน่าจะได้นะได้ก็ถือว่าบ่น้อยนะ น่าจะได้เอามกนะเจ้าเนาะอยากว่าจะจะมกเห็ดเจ้า แล้วก็หน่อไม้นะเจ้าเนาะเป็นหน่อหางใหญ่ๆเลยป่ะเนาะ นี่หน่อใหญ่ๆเลยเนาะ
กินจะได้มันเชียงหางใหญ่
เนาะหน่อใหญ่ๆเลยอันนี้ว่าจะเอาต้มกับน้ำพริกเจ้าเนาะว่าจะต้มกันที่น้ำปูอีนะ
เนาะ
เนาะเนี่ย ได้อยู่ก็ถือว่าได้สองเมนูนี่แหละนะเจ้าเนาะแม่มอนอยู่บ้านก็กำลังปอกหวายนะเจ้า
หางใหญ่ใหญ่ไหวไหวน้ำคว่ำ
<laughs> นี่ตาจวนก็ต้มน้ำปูอยู่ปุ่นนะเจ้าเนาะ
งานของไผ่ของมัน
อ่างานไผ่งานมันเจ้าอยู่บ้านนี่เฮาเจ้าเนาะ เอาละเจ้าเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเจ้าแพงก็ขอฝากคลิปเพียงตัวอีเจ้าเนาะขอบคุณทุกการรับชมแพงจนถึงท้ายคลิปนะเจ้ามักชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันตัวนะเจ้าเนาะอ่าวันนี้ก็ยังพอหาเห็ดได้อยู่ได้กินได้กุ้มขับกุ้มมืออยู่เจ้าเนาะ อ่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
เจ้าหวัดดีเจ้ามา
ปอกไว้ขายก่อนปะเดี๋ยวแพงล่าเห็ดอย่างเดียวเดี๋ยวไป น่าจะได้ช่วยยังมดปอกไว้ต่อนะเจ้า